กว่าจะได้รู้กว่าจะพบ กว่าจะเจอเจ้าสิ่งนี้ว่าเป็นต้นเหตุ และเรื่องราวในอีกหลากมิติของเราทีมงานน้ำบานในวันนี้ที่เอามาฝากกันนะครับ ครับผมโดยที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกกลางดึกจริงๆครับเที่ยงคืนพอดี เป็นการแตกเสียหายของท่อเมนที่เรายังไม่ทราบขนาดนะครับณเวลานี้ซึ่งสาเหตุนั้นเราทราบดีนะครับเกิดจากหัวเจาะหรือที่เราเรียกกันเองนะครับเราเรียกว่างานดันลอดซึ่งเป็นงานวางเคเบิลใต้พื้นดินนะครับแต่เคสนี้ดันไม่ลอดครับดันทะลุซึ่งแน่นอนครับการเปิดหน้างานครั้งนี้เราจะต้องอาศัยข้อมูลของแนวการเจาะของอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเอามาอ้างอิงนะครับเพื่อหาตำแหน่งการเปิดหน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เปิดหน้างานกันเลยครับลุยกันเลยครับ
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
แล้วเดี๋ยวทีมงานก็จะลงไป survey นะครับว่าพบขนาดไซส์ท่ออะไรบ้างลายท่อไปทางไหนบ้างและเกิดอะไรขึ้นข้างล่างบ้างคือเป็นการเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับเป็นช่วงเวลาที่พิถีพิถันบรรจงจริงๆนะครับคือก็จะประมาณว่าขุดไปงมไปสำรวจไปนะครับเพื่อลดการเสียหายเกิดซ้ำซ้อนอีก
Don't know what you expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can't feel
เรื่องลายท่อแนวท่อเรารับมือได้ไม่ยากนะครับมันทางของเราอยู่แล้วแต่ปัญหาในเคสนี้ที่เรารับมือยากจริงๆก็คือประตูน้ำที่เราจะใช้บล็อกนะครับซึ่งประตูน้ำในบางจุดของลายนี้นะครับบอกได้เลยบางคนยังเกิดไม่ทันมันจึงเป็นอะไรที่กินเวลาไปหลายชั่วโมงมากๆเลยนะครับกว่าจะประสานงานกับทีมงานเก่าๆรุ่นเก่าๆแต่เราก็หาจนเจอและเคลียร์น้ำได้หมดนะครับและเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเป็นท่อโลหะขนาดหกร้อยนะครับซึ่งเราเรียกกันเองว่าท่อโดบซึ่งท่อขนาดหกร้อยนี้ใช้ดันลอดมานะครับดันลอดข้ามถนนมาและท่อเมนจริงๆเป็นท่อขนาดสี่ร้อยที่ดันสอดเข้ามาในท่อหกร้อยนะครับและท่อทั้งคู่ที่เดินมานี้นะครับก็โดนหัวเจาะลุทะลวงทั้งไซส์หกร้อยและไซส์สี่ร้อยเลยนะครับโอเคครับแผนของเราก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ท่อ พี วี ซี ลงไปทดแทนในส่วนที่เสียหายนะครับส่วนท่อที่เสียหายด้านล่างที่เป็นโลหะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหน้าจานเป็นหน้าแปลนนะครับเดี๋ยวเราจะถอดตรงนั้นแล้วเราก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เสียหายขึ้นมานะครับแล้ววัดระยะในจุดหวังผลนั้นขึ้นมาตัดท่อ พี วี ซี ลงไปแทนโดยที่ฝั่งหนึ่งที่เป็นหน้าแปลนนะครับเราจะใช้หน้าจานท่อนสั้นเป็นตัวประสานและปิดจ็อบท่อขนาดสิบหกนิ้วด้วย <laughs> จีโบหัวท้ายนะครับเอาเป็นว่าขั้นตอนทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ
You there. Become so tight, so much more Where I'm becoming this, all I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be has fallen apart right
ครับผมและนี่จึงเป็นเรื่องราว สิบหก ชั่วโมงของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
in front of you. Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I've become so
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่สละเวลารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวีดัสสวัสดี